ครับ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนในวันนี้ครับ ซึ่งแน่นอนเออคงหนีไม่พ้นเรื่องราคาทองคำที่กำลังแบบว่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลย
ใช่ค่ะ ร้อนแรงมาก ๆ
ทะยานสู่จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งในตลาดโลกแล้วก็ในบ้านเราเลยนะครับ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามากค่ะ คือเช้าวันนี้ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ราคาทองคำในตลาดโลกหรือ Gold Spot เนี่ยค่ะ
ครับ
Gold Spot ค่ะ มันพุ่งทะลุระดับ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเรียบร้อยแล้ว ทำสถิติสูงสุดใหม่เลยเป็น all time high แถวแถว สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
โอ้โห สูงมาก
ใช่ค่ะ อย่าง ซี เอ็น บี ซี เองก็ยืนยันตัวเลขประมาณนี้เหมือนกันค่ะ
ส่วนราคาทองคำในประเทศไทยเอ่อก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทะลุหลัก หกหมื่น บาทต่อบาททองคำไปแล้ว
ทะลุ หกหมื่น บาทแล้วนะคะ
ครับ เปิดตลาดเช้าวันจันทร์ที่ หก ตุลาคม สมาคมค้าทองคำประกาศราคา ปรับขึ้นทันที หกร้อย บาท ไปแตะ หกหมื่นห้าสิบ บาท แล้วก็เอ่อราคาก็ยังขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างวัน
ค่ะ
ล่าสุดนี้ช่วงบ่ายแก่ๆ ทองแท่งขายออกไปอยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วครับ
หกหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความร้อนแรงนี้กันแน่ คือเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งตัวเลขราคาล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำหรือ จี ที เอ
ค่ะ
จี ที เอ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีรายงานข่าวปัจจัยระดับโลกจาก ซี เอ็น บี ซี และที่สำคัญเลยคือบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญบริษัทค้าทองคำชั้นนำในไทย ไม่ว่าจะเป็น วาย แอล จี เอช จี เอฟ เอ็ม ที เอส Gold แล้วก็มีมุมมองสรุปจากโบรกเกอร์ต่างๆ ด้วย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมนะคะว่าทำไมทองคำถึงพุ่งแรงขนาดนี้ ปัจจัยต่างๆ มันมาผสมกันยังไง แล้วแนวโน้มข้างหน้าเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเขามองกันแบบไหน
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยที่ดูเหมือนจะเป็นตัวชูโรงของรอบนี้เลยนะครับ คือความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven Demand ที่มันเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
ประเด็นนี้ชัดเจนมากค่ะ ตัวกระตุ้นหลักๆ ตอนนี้เลยคือสถานการณ์ government shutdown อะค่ะ การปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ
อ๋อ เรื่องชัตดาวน์
ใช่ค่ะ ที่ยังยืดเยื้ออยู่ตอนนี้เข้าวันที่ สี่ แล้ว ความไม่แน่นอนทางการคลังแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพื่อพักเงิน
ครับ
ซึ่งทองคำก็เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเสมอมาค่ะ
ซึ่งเรื่องชัตดาวน์นี่เอ่อแทบทุกแหล่งข่าวทุกบทวิเคราะห์พูดตรงกันหมดเลยนะครับ ทั้ง ซี เอ็น บี ซี วาย แอล จี เอส จี เอฟ เอ็ม ที เอส ต่างก็ชี้ว่าเป็นปัจจัยหนุนสำคัญ
ถูกต้องค่ะ อย่าง เอส จี เอฟ ก็รายงานว่า การเจรจาเรื่องงบประมาณในวุฒิสภาเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้เลย
อืม
ส่วน ซี เอ็น บี ซี ก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่าทำเนียบขาวอาจจะต้องเริ่มปลดพนักงานเยอะเลย ถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย
โห ก็ยิ่งดูไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ มันยิ่งเพิ่มบรรยากาศความไม่แน่นอนเข้าไปอีก
ที่น่าสนใจคือ มันมีอีกปัจจัยที่เข้ามาเสริมแรงซื้อทองคำในฐานะ Safe Haven ด้วย อันนี้มาจาก ซี เอ็น บี ซี ที่รายงานว่าเงินเยนญี่ปุ่นมันอ่อนค่าเร็วมาก
อ๋อ ค่าเงินเยน
ครับ อ่อนค่าหนักสุดในรอบ ห้า เดือนเลย เทียบกับดอลลาร์ หลังจากผลการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค แอล ดี พี ที่คุณซาเนะทาคาอิชิ ซึ่งมีแนวโน้มจะผ่อนคลายทางการคลังชนะไป เรื่องนี้มันมาช่วยหนุนทองคำได้ยังไงครับ
เป็นจุดที่น่าสนใจค่ะ คือปกติเนี่ยเงินเยนก็ถือเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนนิยมใช้พักเงินเหมือนกัน
ครับ เหมือนทองคำ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้พอเงินเยนเกิดอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วเนี่ย ทางเลือกในการถือสินทรัพย์ปลอดภัยของนักลงทุนมันก็ลดลงไป
อ๋อ
ทำให้เม็ดเงินส่วนหนึ่งที่อาจจะเคยเล็งเงินเยนไว้ ก็อาจจะหันมาหาทองคำแทนค่ะ ประกอบกับมีความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ การค้าที่มันมีอยู่เดิมเป็นทุนอยู่แล้ว
ครับผม
มันก็ยิ่งทำให้ทองคำน่าดึงดูดขึ้นไปอีกค่ะ
เหมือนกับว่าพอทางเลือกหนึ่งดูไม่น่าสนเท่าเดิม คนก็ยิ่งแห่มาหาทองคำมากขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีเอ่อประเด็นเฉพาะหน้าที่ตลาดจับตาด้วยอย่างเรื่องการเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกัน ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่อียิปต์วันนี้ อันนี้ชัยนิโกเขาชี้ว่าอาจจะส่งผลต่อจิตวิทยาการลงทุนระยะสั้นได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลให้ความต้องการทองคำในฐานะหลุมหลบภัยหรือ Safe Haven เนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยในช่วงนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยแล้ว อีกเสาหลักสำคัญเลยที่ค้ำราคาทองคำรอบนี้ ก็คือการคาดการณ์เรื่องนโยบายการเงิน
ค่ะ นโยบายการเงิน
โดยเฉพาะของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด
อืม
อันนี้มีผลมากเลยใช่ไหมครับ
มีผลอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้ตลาดการเงินให้น้ำหนักสูงมาก ๆ ว่าเฟดจะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ลดอีก
ใช่ค่ะ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนตุลาคมนี้เลย อย่างเครื่องมือ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู เนี่ย ชี้ความเป็นไปได้สูงถึง เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วดูเหมือนจะไม่ได้หยุดแค่นั้นด้วยนะครับ ตลาดยังมองไปอีกว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนธันวาคม
ใช่ค่ะ คาดการณ์กันแบบนั้นความเป็นไปได้ก็ยังสูงอยู่ประมาณ แปดสิบส ถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
การที่คาดว่าจะลดดอกเบี้ยติดๆกันแบบนี้มันส่งผลดีกับทองคำยังไงนะครับ
กลไกหลักๆ ก็คือเรื่องของต้นทุนค่าเสียโอกาสค่ะ
อ๋อค่าเสียโอกาส
ค่ะ คือทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สร้างผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย พออัตราดอกเบี้ยในตลาดมีแนวโน้มลดลง การถือทองคำที่ไม่ให้ดอกเบี้ยมันก็ดูน่าสนใจมากขึ้น
ครับ เทียบกับพวกพันธบัตรหรือเงินฝาก
ถูกต้องค่ะ ที่ให้ดอกเบี้ยน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ย จึงเป็นแรงหนุนโดยตรงต่อราคาทองคำเลยค่ะ
ครับ ประกอบกับมีสัญญาณจากเจ้าหน้าที่เฟดเองด้วย อย่างที่ ซี เอ็น บี ซี อ้างถึงเฟด Governor สตีเฟน มอรันที่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยเชิงรุก
ค่ะ
หรือบทสรุปจากโบรกเกอร์ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่ก็ส่งสัญญาณในโทนผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ ยิ่งตอกย้ำความคาดหวังของตลาดเข้าไปอีก
ครับผม
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากเฟดแล้วเนี่ย ในฝั่งของไทยเองก็มีปัจจัยที่ต้องจับตาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ มีของไทยด้วย
ค่ะ คือการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือกนงของบ้านเรา ธนาคารแห่งประเทศไทยวันที่ แปด ตุลาคมนี้
ครับกนง
ซึ่งกนงก็เป็นผู้กำหนดทิศทางดอกเบี้ยนโยบายในบ้านเรา แล้วก็นี่จะเป็นการประชุมครั้งแรกของหัวว่าการธปทท่านใหม่ด้วยค่ะ
ซึ่งทาง YLG แล้วก็บทสรุปมุมมองโบรกเกอร์ก็ให้ความสนใจประเด็นนี้เหมือนกันว่า มีความเป็นไปได้ที่กนงอาจจะเอ่อดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ ก็อาจจะส่งผลให้ค่าเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าลงได้อีก
อ่า อันนี้สำคัญกับทองไทยเลย
และนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เจาะจงกับราคาทองคำในประเทศไทยเลยค่ะ การอ่อนค่าของเงินบาทในช่วงที่ผ่านมาที่ลงมาเคลื่อนไหวแถวๆ สามสิบสองจุดสามหก ถึง สามสิบสองจุดสามเก้า บาทต่อดอลลาร์
ครับผม
มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ผลักดันให้ราคาทองคำในประเทศ พุ่งทะยานทะลุ หกหมื่น บาทได้
จริงด้วยครับ
ทั้ง MTS และ YLG ต่างก็เน้นย้ำถึงผลกระทบจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าตรงนี้ค่ะ
สรุปคือเรามีทั้งแรงหนุนจากความไม่แน่นอนที่ทำให้คนอยากได้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง shutdown เยนอ่อน
ก็มีแรงหนุนจากความคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะถูกลง เฟดลดดอกเบี้ย กนงก็อาจจะลด
ใช่ครับ
แล้วสำหรับทองไทยก็มีแรงหนุนพิเศษจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาช่วยอีกแรง
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกมิติที่สำคัญคือปัจจัยทางเทคนิคครับ Technical Momentum
อ๋อ ทางเทคนิคด้วย อธิบายเพิ่มหน่อยค่ะว่าปัจจัยทางเทคนิคมันเข้ามามีบทบาทยังไงในช่วงนี้ค่ะ
คือการที่ราคาทองคำหรือ Gold Spot เนี่ยปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องถึง เจ็ด สัปดาห์ติด ๆ กันเลยนะครับ
เจ็ด สัปดาห์
ใช่ครับ แล้วโดยเฉพาะในสัปดาห์ที่แล้วที่ราคาพุ่งขึ้นแรงมากร้อยกว่าดอลลาร์ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ จนสามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญที่เป็นจุดสูงสุดเดิมไปได้ แถวๆ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์
ครับ
ที่เป็น all time high เดิม
ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณทางเทคนิคที่แข็งแกร่งมาก
เหมือนเป็นการยืนยันว่าแนวโน้มขาขึ้นนี่มันแข็งแรงจริง
ๆ ใช่ค่ะ การทะลุผ่านจุดสูงสุดเดิมหรือ all time high ได้แบบนี้ มักจะกระตุ้นให้เกิดแรงซื้อตามมาอีกระลอกเลย
ๆ อ๋อ อ
ทั้งจากนักลงทุนที่เชื่อมั่นในแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็จากพวกระบบเทรดอัตโนมัติ ที่ตั้งคำสั่งซื้อไว้เมื่อราคาทะลุแนวต้านสำคัญ
ครับผม
มันก็เลยเกิดเป็นแรงส่งหรือโมเมนตัมที่ผลักดันราคาให้สูงขึ้นไปอีกค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนพอทำลายสถิติเดิมได้ ก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้คนเข้ามาซื้อเพิ่มอีก
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับมุมมองของนักวิเคราะห์บางส่วน อย่าง เอช เอส บี ซี ที่ วาย แอล จี เขาอ้างถึง ที่คาดว่า Gold Spot อาจจะไปต่อได้ถึง สี่พัน ดอลลาร์
สี่พัน ดอลลาร์
หรืออาจจะไกลถึง สี่พันสามร้อย ดอลลาร์เลย โดยมองว่ามีปัจจัยระยะยาวอย่างแรงซื้อจากธนาคารกลาง แล้วก็ความต้องการของสถาบันการลงทุนหนุนอยู่
ค่ะ มุมมองค่อนข้างเป็นบวกทีเดียว แต่ก็เอ่ออาจจะต้องฟังหูไว้หูนะคะ เพราะว่าก็มีมุมมองที่ระมัดระวังกว่าเหมือนกัน
ครับ
อย่างที่ เอช จี เอฟ รายงานความเห็นของ ซี อี โอ ของ Goldman Sachs คุณเดวิดโซโลมอนนะคะ
อ๋อ Goldman Sachs
ใช่ค่ะ เขายังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมยังแข็งแกร่ง แม้จะมีผลกระทบจาก shutdown บ้างก็ตาม ซึ่งมุมมองนี้อาจจะไม่ได้สนับสนุนภาพความต้องการ Safe Haven ที่ร้อนแรงเท่ามุมมองแรกค่ะ
ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยเสริมอื่นๆอีกใช่ไหมครับ อย่างเช่น การซื้อสะสมของธนาคารกลาง หรือว่าพวกกองทุน อี ที เอฟ
ถูกต้องค่ะ การเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกเพื่อเป็นทุนสำรอง แล้วก็การลงทุนผ่านกองทุน อี ที เอฟ ทองคำ รวมถึงนักลงทุนรายย่อยเนี่ย ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ช่วยหนุนราคาทองคำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า แล้ว
ครับผม
อย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ที่ใหญ่ที่สุด แม้จะมีขายออกเล็กน้อยในวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ภาพรวมตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้วก็ต้นปีเนี่ยยังเป็นการซื้อสุทธิอยู่ค่ะ ปัจจุบันก็ยังถือครองทองคำอยู่เยอะมากกว่า หนึ่งพันสิบสี่ ตัน
โอ้โห ชัดเจนเลยครับว่าการพุ่งขึ้นของราคาทองคำรอบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งจริง ๆ แต่เป็นการมาเจอกันของหลายปัจจัยเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งความกลัวอย่าง shutdown ค่าเงินเยน ความหวังเรื่องเฟดลดดอกเบี้ย ปัจจัยเฉพาะอย่างค่าเงินบาทอ่อน แล้วก็แรงหนุนทางเทคนิค โมเมนตัมมันผสมกันหมดเลย
เป็นการวิเคราะห์ที่ตรงประเด็นเลยค่ะ มันคือเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบที่ปัจจัยบวกหลายอย่างมาประจวบเหมาะกันพอดี
ครับผม ทีนี้พอเราเข้าใจปัจจัยเบื้องหลังแล้ว ลองมาดูมุมมองแล้วก็กลยุทธ์จากผู้เชี่ยวชาญในบ้านเรากันบ้างครับ ว่าเขามองแนวโน้มแล้วก็ให้คำแนะนำในการลงทุนอย่างไร โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนไทยเรา
ค่ะ คือผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ยังคงมองว่า แนวโน้มหลักของราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นนะคะ
ยังเป็นขาขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณเตือนให้ใช้ความระมัดระวังมากขึ้น หลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเร็วมาก แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ไปแล้ว
มีคำแนะนำที่ เอ่อเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมครับ หรือว่ามุมมองแตกต่างกันไป
มีความคล้ายคลึงกันในแง่ของกลยุทธ์หลักๆ ค่ะ คือยังเน้นการหาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมา หรือ buy on dip
ครับ รอซื้อตอนย่อ
ใช่ค่ะ มากกว่าที่จะไล่ซื้อที่ราคาสูงๆ ตอนนี้ แล้วก็เริ่มแนะนำให้แบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างสำหรับคนที่ถือสถานะซื้อหรือ long ไว้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ ทยอยทำกำไรบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วในแง่ของระดับราคาสำคัญล่ะครับ มีกรอบแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจไหม
สำหรับ Gold Spot หรือราคาทองคำตลาดโลกนะคะ แนวต้านสำคัญที่หลาย ๆ เจ้ามองตรงกัน จะอยู่แถวๆ สามพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ
สามพันเก้าร้อยสามสิบ สี่สิบ
ค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรได้ ส่วนแนวรับสำคัญ ถ้าหากมีการย่อตัวลงมา จะอยู่บริเวณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์
ครับ แล้วรับแรก
ค่ะ และแนวรับถัดไปที่ค่อนข้างแข็งแกร่งคือช่วง สามพันแปดร้อยหกสิบ ถึง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ หลายเจ้ามองว่าถ้ายังยืนเหนือระดับนี้ได้ แนวโน้มขาขึ้นก็ยังไม่เสียไป
อ๋อ อย่าง YLG ก็แนะนำว่าถ้า Gold Spot ไม่ผ่าน สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ก็ทยอยขายทำกำไร แต่ถ้าผ่านได้ก็ถือต่อ โดยใช้เอ่อ trailing stop ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม
ใช่ค่ะ
ส่วน MTS Gold ก็เน้นเทรดสั้น หาจังหวะซื้อเมื่อย่อใกล้แนวรับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ยังไม่แนะนำให้short จนกว่าจะเข้าใกล้แนวต้าน สามพันเก้าร้อยสี่สิบ พร้อมกับมี stop loss ชัดเจน
ใช่ค่ะ ส่วน HGF ก็มองคล้ายๆกันว่าอาจจะขึ้นไปทดสอบ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วอาจจะย่อลงมาหา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าหลุด สามพันแปดร้อยหกสิบ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณพักฐานที่ลึกขึ้น
ครับ
ขณะที่โบรกเกอร์อื่น ๆ อย่าง Shining Gold Grey Gap A R R Gold Trading ก็ให้แนวรับแนวต้านในกรอบที่ใกล้เคียงกันค่ะ แล้วก็เน้นกลยุทธ์รอซื้อเมื่อย่อตัวใกล้แนวรับสำคัญ โดยมีจุด stop loss ที่ชัดเจนหากราคาหลุดแนวรับนั้น ๆ ไป
เข้าใจครับ และสำหรับราคาทองคำในประเทศไทยล่ะครับ มีการประเมินแนวรับแนวต้านไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะ อย่าง YLG มองเป้าหมายถัดไปแถว หกพันแปดร้อย บาท หรืออาจจะสูงกว่านั้นได้อีกถ้าเงินบาทยังอ่อนค่าต่อนะคะ
หกหมื่นแปดร้อย
ค่ะ โดยให้แนวรับไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วน MTS Gold ให้แนวรับที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็แนวต้านที่ หกพันสามร้อย บาทค่ะ
ครับ
ด้าน HHK ก็แนะนำเข้าซื้อสะสมแถวแนวรับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ
สรุปคือถึงแม้ภาพรวมยังดูเป็นขาขึ้น แต่โทนคำแนะนำตอนนี้เริ่มเน้นความระมัดระวังมากขึ้น ไม่แนะนำให้ไล่ราคา แต่ให้รอจังหวะย่อตัวเข้าซื้อ แล้วก็ทยอยแบ่งขายทำกำไรบ้าง
ใช่ค่ะ
รวมถึงต้องมีวินัยในการตั้งจุดตัดขาดทุนเสมอ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อราคาขึ้นมาสูงแล้วเร็วแบบนี้ ความผันผวนมันก็ย่อมสูงตามไปด้วย การมีกลยุทธ์ที่ชัดเจน แล้วก็การบริหารความเสี่ยงจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปความเชื่อมโยงและความสำคัญของเรื่องนี้กับผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับทำไมเรื่องราคาทองคำที่บางทีดูเหมือนจะไกลตัว ถึงมีความสำคัญกับเราไม่น้อยเลยครับ
ความสำคัญมันอยู่ตรงที่มันสะท้อนให้เห็นว่าโลกการเงินและการลงทุนทุกวันนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ
ครับผม
เหตุการณ์การเมืองในสหรัฐอย่าง government shutdown นโยบายการเงินของเฟด การเคลื่อนไหวของค่าเงินเยน หรือแม้แต่สถานการณ์ในตะวันออกกลาง มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงราคาสินทรัพย์ที่เราอาจจะถือครองอยู่ หรือสนใจลงทุนอย่างทองคำได้โดยตรง แล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ
และมันไม่ได้หยุดแค่ตลาดโลกนะครับ ผลกระทบมันส่งผ่านมาถึงราคาทองคำในบ้านเราอย่างชัดเจนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านกลไกของอัตราแลกเปลี่ยน หรือค่าเงินบาท
ใช่ค่ะ
ซึ่งค่าเงินบาทเองก็ผันผวนไปตามปัจจัยทั้งภายนอกและก็ภายในประเทศทำให้ราคาทองไทยยิ่งมีความซับซ้อนมากขึ้นไปอีก
ดังนั้นการติดตามแล้วก็ทำความเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม แล้วก็ตัดสินใจเรื่องการลงทุน หรือการบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆอีกครั้งก็คือ การที่ราคาทองพุ่งทำสถิติใหม่รอบนี้ เป็นผลจากส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ ค่ะ
ครับ ส่วนผสมที่ลงตัว
ค่ะ ของหลายปัจจัยทั้งความกังวลที่กระตุ้น Safe Haven อย่าง Shutdown Yen Weakness
ครับ
ความหวังต่อการผ่อนคลายนโยบายการเงินอย่าง Fed Cuts
ครับผม
ปัจจัยท้องถิ่นที่ช่วยหนุนอย่างบาท Weakness
บาทอ่อน
และแรงซื้อทางเทคนิคที่ตามมาคือโมเมนตัมค่ะ
ขอบคุณสำหรับบทสรุปที่ชัดเจนมากครับทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ยินดีค่ะ โดยภาพรวมก็คือ ราคาทองคำทั้งโลกและไทยทำสถิติสูงสุดใหม่ จากปัจจัยผสมผสานที่ว่ามา แนวโน้มยังดูเป็นบวกนะคะ แต่ความผันผวนก็สูงขึ้น
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญก็เลยแนะนำให้ใช้ความระมัดระวัง มีกลยุทธ์แล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบค่ะ
เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยในวันนี้ กับคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อ ในขณะที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสไปต่อได้อีก อาจจะทะลุ สี่พัน ดอลลาร์ หรือไปถึง สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ ตามที่ เอช เอช บี ซี คาดการณ์
ค่ะ ที่ว่ามีปัจจัยระยะยาวหนุน
ใช่ครับ โดยมีปัจจัยระยะยาวอย่างการซื้อของธนาคารกลาง แล้วก็ความต้องการกระจายความเสี่ยงของสถาบันการเงิน คอยหนุนหลังอยู่
คำถามที่น่าสนใจก็คือ นอกเหนือจากปัจจัยที่เราได้คุยกันไปหมดแล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์หรือปัจจัยนอกตำราอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดฝัน
อืม ปัจจัยที่ไม่คาดคิด
ใช่ค่ะ แล้วเข้ามาเป็นตัวเร่งให้ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นไปอีก หรือในทางตรงกันข้าม อาจจะเป็นหงส์ดำ Black Swan นะคะ
ครับ
ที่เข้ามาทำให้แนวโน้มขาขึ้นนี้ตรงสะดุดลง แล้วเกิดการปรับฐานครั้งใหญ่ได้ ลองนำข้อมูลและมุมมองต่างๆ ในวันนี้ไปลองคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้เหล่านี้กันดูนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราคาทองคำครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ